กระถางลายหินอ่อนทำได้อย่างไร คลิปนี้มีสอนครับ สวัสดีครับเชียร์ DIY เชียร์ Reveiw ครับ วันนี้จะมาสอนทำกระถางลายหินอ่อนนะครับ สองแบบ สองสไตล์ครับ รายละเอียดเจอกันในคลิปเลยครับ อุปกรณ์นะครับ ก็มีปูนซีเมนต์ ซีเมนต์ขาวนะครับ หลักๆแล้วก็เป็นหินสีนะครับ หินสีที่ใช้โรยกระถางต้นไม้ครับ แต่งตู้ปลานะครับ แล้วก็มีแม่พิมพ์นะครับ วันนี้จะทำเป็นทรงเป็นหมาจิ้งจอกนะครับ สุนัขจิ้งจอกนี่แม่พิมพ์นิ่มนะแม่พิมพ์ อีกทรงจะเป็นทรงตูดนะ เป็นก้นคนนะ อันนี้จะเป็นพิมพ์สีขาว อันนี้จะแข็งกว่า ก็ไม่น่าแกะยาก แล้วก็อันนี้ไม่มีรูนะครับ เราก็ต้องหาหลอดมาทำรูนะครับ ช่วงที่จะทำรูระบาย น้ำครับ แล้วก็ถังผสมปูนครับ ช้อนไว้ผสมปูนครับนะครับจะเห็นได้ว่านะครับปูนซีเมนต์ขาวเวลาเราซื้อมาเนี่ย มันจะเป็นเม็ดๆแบบนี้ ซึ่งถ้ามีเครื่องปั่นอะไรมันก็ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่พอดีผมไม่มีเครื่องปั่นนะผมก็จะร่อน ร่อนให้มันละเอียดละเอียดหน่อย มันจะได้ผสมน้ำเข้ากับน้ำง่ายขึ้นนะ อันนี้ก็ใช้ตะแกรงครับ เป็นตะแกรงร่อนของที่เขาใช้ทำขนมนะครับ อ๋อใหญ่ดี ไม่แพงเลย ร้านยี่สิบบาท ร่อนครับ เห็นไหมครับ เป็นก้อนๆผสมน้ำง่ายขึ้นครับ ถ้าร่อนให้ละเอียดดีๆจะร่อนไปเรื่อยๆครับ ไอ้ที่เหลือนี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วเราค่อยไปบี้ๆเอาครับ ดูว่าโอเค น่าจะได้แล้ว ปริมาณที่เราอยากได้โอเคแล้วอันนั้นก็ผสมปูนเลยครับ พักไว้ก่อน ถ้าเทง่ายหน่อยก็ผสมเหลวครับ แต่ผมจะชอบแบบไม่เหลวมากนะครับ โอ้ เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย นะมันก็จะผสมง่ายครับ พอเราร่อนแล้ว ถ้าไม่ร่อนนะครับ ไอ้ที่เป็นก้อนๆเนี่ยมันก็จะเป็นเม็ดๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบสีก็ หาสีฝุ่นอะไรมาเติมได้นะครับ แต่นี่ผมอยากให้ พื้นเนี่ยเป็นสีขาวๆ แล้วก็ตัดจะได้ตัดกับหินสีนะครับ ก็จะใช้ สีเป็นสีของซีเมนต์ขาวเลย อีกนิดนึงครับ ถ้ามีเครื่องตีช่วยจะดีเลยครับ เครื่องที่ว่าช่างเขาใช้ปั่นปูน ผสมปูน โอเค ทีนี้ก็จะผสม สีนะ สีจากหินสีนี่นะครับ ก็เทใส่ลงไปเลย แกะยากแค่หนอ อืม นะครับ สีสันสดใส ปึ๊บ อย่างนี้เลยครับ เทไปเลย พอใส่หินเข้าไปก็จะ มีความหนืดขึ้นมานิดอีกเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของเนื้อปูนนะครับ โอเค ได้แล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ก็จะ ตักใส่พิมพ์เลยนะครับ ผมก็จะใช้ เอาอันที่ใหญ่ที่สุดก่อนนะครับ พิมพ์ตูดคนนี่แหละครับ จะดูนะครับ จะเป็นออกมาเป็นตูดหรือเปล่าครับ ตักใส่เลย น่าจะพอนะครับ
อืมใช้เนื้อปูนเยอะ
พอไม่หนออีกอันหนึ่ง โอเค ล้นล้นล้น อ่าตอนแรกอาจจะยังไม่ต้องใส่เต็มมากเหมือนแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องกระแทกไล่ฟองไล่ลมสักหน่อย แบบ อย่างเงี้ย ถ้ามีฟองมีลมมันก็จะค่อยๆผุดขึ้นนะครับ พอไหมน่าจะพออยู่นะ ผมจะใส่ทั้งสองพิมพ์เลยนะ อันนี้ตั้งนี่ก่อน นี่จะเป็นจิ้งจอกนะครับ ที่จริงจิ้งจอกเนี่ยเอาไปลงสีก็น่าจะ เนียนสวยแต่ผมอยาก อยากดู ไหนๆก็ทำเป็นงานหินสีละเอาทำให้ดูสักสองพิมพ์เลย เอาพอครับอันนี้ใช้ ใช้เนื้อปูนน้อย ตอนแรกผมกลัวจะไม่พอมากเลย เห็นไหมครับพอเราไล่มันก็จะ ลมมันจะผุดๆขึ้นนะ น่าจะพอนะครับ โอเคพอดีมาก กะล้วนๆครับไม่ได้ตวงเลย อย่าไปคิดเยอะครับถ้าไม่พอแล้วก็ผสมปูนเพิ่มครับ แต่ถ้าอยากแม่นๆหน่อยก็ตวงก่อนครับตวงก็คือนี่แหละ ง่ายๆก็คือเอาปูนใส่พิมพ์เรานี่แหละ ดูว่ามันปริมาตรมันอยู่เท่าไหร่ อืมทีนี้ก็เคาะไล่ฟองนะครับ เนี่ยมันจะมีฟองผุดขึ้นเรื่อยๆนะครับเวลาเราไล่ฟองครับ มีลม ช่วงไล่ฟองอาจจะยังไม่ต้องเติมจนเต็มเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะแฟบออกข้างบน พอกระแทกมันก็จะมีฟองผุดขึ้นนะ ถ้าใครไล่ฟองดีๆมันก็เวลางานชิ้นงานออกมามันก็จะเนียนนะไม่จะจะไม่มีฟองอากาศอยู่ในเนื้องานนะครับ ไอ้ตรงที่เป็นฟองนะครับพอเวลามันแห้งนะครับมันก็จะเป็นหลุม เป็นหลุมเป็นรูๆเป็นพรุนนะจะไม่สวยถ้าเราไล่ฟองไม่ดี ถ้าเราไล่ฟองดีมันก็จะงานมันก็จะออกมาเนียนครับเรียบเนียนเลย ช่วงนี้อาจจะ ใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ไล่ฟองเนี่ยหลังจากไล่ฟองจนพอแล้วผมก็จะตั้งทิ้งไว้ ประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเนี่ยพอปูนเริ่มมานะก็จะหาหลอดนะหลอดดูด กาแฟแล้วเนี่ยมาทำเจาะทำรูระบายนะครับ อันนี้ช่วงนี้ก็ไล่ฟองไปก่อนเห็นไหมครับค่อยๆผุดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราผสมปูนเหลวนะครับ ไอเนื้อปูนเนี่ยมันจะตกตะกอนลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ข้างบนน่ะมันจะเป็นน้ำ ถ้า ช่วงที่ว่ามันยังไม่เซ็ตตัวดีเราอาจจะเอาผงปูนซีเมนต์มาโรยๆนะครับตรงส่วนที่มันเป็นน้ำๆนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะยุบลงไปนะครับ โอเคครับ โอเคครับหลังจากที่ว่า เทปูนทิ้งไว้นะประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ปูนก็จะเริ่มเซตตัวนะครับเริ่มหมาดๆเหนียวขึ้นมาสักหน่อยนะ อันนี้ผมก็เอาปูนมาโรยบางส่วนแล้วนะครับ ตรงที่ว่ามันยุบลงนะครับ นี้ก็มาเจาะรูนะครับ ใช้หลอดเนี่ย แทงเข้าไปเลย อาจจะไปชน หินนะครับหินที่เรา อันนี้ด้วยครับ เนื่องจากเราผสมหินนะมันก็จะไปชนหินนะ เจาะเข้าไปจนถึง เนื้อซิลิโคนข้างล่าง นี่ครับได้แล้ว หลังจากนั้นผมก็จะ ทิ้งไว้น่าจะอีกสักประมาณชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะครับ อย่าเพิ่งให้ปูนแห้ง แห้งมากนะถ้าแห้งมากดึงไม่ออกครับเคยเคยทำมาแล้วดึงยากครับ แล้วค่อยมาดึงหลอดออกนะครับ โอเคครับนี่ก็คือทิ้งไว้ข้าม ข้ามคืนมาเลยนะครับทีนี้จะมาแกะแบบดู เริ่มต้นอาทิตย์ตูดก่อนนะครับ ใช้วิธีปลิ้นนะครับ โอเค ก็ จะได้ออกมา ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไอตัวของ อ่าหินสีนะครับยังไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป เอาแปรงไปขัดกับน้ำนะครับ ให้ปูน ข้างนอกนะครับ หลุดออกสักหน่อยนะ เพื่อจะให้หินหินสีเนี่ยชัดเจนขึ้นนะครับ ดูจิ้งจอกกันนะ จิ้งจอกนี่น่าจะแกะง่ายกว่านะ พิมพ์อ่อน อ๋อ จมูกหัก ต้องระวังสักหน่อยตรงจมูก โอเค เกือบผ่านแล้ว ลืมระวัง ที่จริงผม อ่าผมไม่ได้สังเกตว่ามันจมูกมันจะแหลมๆ ถ้าถ้าไล่แกะด้านนี้นะครับ ค่อยๆลอกออกมาแล้วก็ให้มันหลุดออกฝั่ง ด้านหน้านะ จมูกก็ไม่น่าจะหัก ทีนี้มาทำให้ ตัวหินนะครับชัดเจนขึ้นนะครับ แบบนี้เลย แช่น้ำเลย แช่น้ำแล้วก็ขัดครับ ถ้าจะให้ง่ายๆที่จริงต้องปูนต้องไม่แข็งแห้งขนาดนี้นะครับ ถ้าปูน มันจะหลุดง่ายกว่านี้ อันนี้ผมทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืนไง หรือจะใช้กระดาษทรายก็ได้นะครับ กระดาษทรายก็น่าจะขัดออกง่ายกว่า ถ้ามีกระดาษทรายน่าจะแป๊บเดียว ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ใช้แปรงนะครับ แปรงขัด จนเนื้อปูนหลุดออกจนได้สีที่ว่าเรา โอเคแล้วนะครับ ก็ใช้ ฟองน้ำละเอียดนะครับ ถูๆอีกสักนิดนะครับ จะได้เนียนขึ้นนะครับ อืม สีสันของหินนะครับก็จะคล้ายๆเหมือนกับ กระเบื้องหินอ่อนอะไรประมาณครับ แต่นี่ใช้หินสีก็จะมีสีสันครับ สีก็จะชัดขึ้น แล้วก็เนียนขึ้นครับ โอ้ นี่ฟอง โอเคนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ จิ้งจอก อืม โอเค ได้ละ อันนี้เป็นฟองครับล้างสักหน่อย เหมือนเดิมนะครับ หลังจากเราได้ชิ้นงานที่ เราขัดจนได้สีที่ว่าเราพอใจแล้ว เอาประมาณนี้แหละ ก่อนนำไปใช้งานนะ ผมแนะนำเหมือนเดิมก็คือเอา ตัวกระถางนะครับ แช่น้ำทิ้งไว้สักคืนหนึ่งก่อนครับ ให้ความเป็นด่างของปูนนะครับ มันลดลงก่อนนะ ค่อยไปปลูกต้นไม้ครับ เผื่อจะมีผลกับต้นไม้ เผื่อทำให้ต้นไม้ ตายหรือว่า ไม่ไม่โตหรือว่า มีปัญหากับต้นไม้นะ โอเคครับ หลังแช่หนึ่งคืนก็โอเค ก็เอาไปใช้งานได้ครับ หลังจากผ่านการแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็นำไปผึ่งแดดนะครับ ให้แห้งนะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมา สวยงามแบบนี้เลยนะครับ สีสันตัดกันกับสีขาวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรืออยากจะให้ทางครับ ทางช่องนะครับทำคลิปแบบไหนนะครับ สามารถ โพสต์คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ